สวัสดีครับ วันนี้พบกับทฤษฎีแพทย์จีนหมอขาน วันนี้เรามา ถึงตอนที่ว่าด้วยการจำแนกโรค โรคภัยไข้เจ็บ ก่อนจะทำการวินิจฉัยความเห็นของหมอก็ต้องมีการจำแนก โรค ออกเป็นชนิดต่างๆอยู่ในหมวดหมู่นะครับ วิธีการจำแนกของวิธีการจำแนกโรคของแพทย์จีนก็ได้กำหนดมีหลักการทั่วไปก็คือหลักการแปดประการนะครับ แปดประการเนี่ยมีอะไรบ้างก็จะมี หยินหยางหนึ่งคู่ ภายนอกภายในหนึ่งคู่แล้วก็ร้อนเย็นหนึ่งคู่แล้วก็กำเริบหย่อนหนึ่งคู่นะครับทั้งหมดนี้เป็น สี่คู่ก็เป็นแปด อย่างด้วยกันนะครับ อันนี้ หลักการ ทั้งแปดเนี่ยมีความสัมพันธ์กันทั้งทางคลินิก และระยะการเริ่มต้นของโรคที่ปรากฏขึ้นมาใหม่ๆอาจจะไม่ชัดเจน โรคอาจจะไม่ชัดเจนนะครับ แต่ว่า ก็เนื่องจากธรรมชาติของโรค และลักษณะของโรคเมื่อเกิดขึ้นแล้วเนี่ย ก็จะมีอาการที่แตกต่างกันไปโดยเฉพาะจุดที่สนใจก็คืออาการเทียม นะครับอาการเทียม อาการเทียมก็หมายความว่าเป็นอาการที่หลอกขึ้นมาอย่างเช่นว่าจะเป็นไข้ ก็ไม่ได้เป็นไข้จริงเป็นหลอกนะครับหรือว่าหนาวก็ไม่ได้หนาวจริงก็เป็นหนาวหลอกอะไรลักษณะนี้ขึ้นซึ่งเป็นลักษณะอาการเกิดใหม่ๆที่เราจะต้องดูให้ชัดเจนนะครับ คู่แรกที่เราจะต้องให้ สนใจมากก็คือคู่นี้ หยินหยางกับหยินนะครับหยางหยินหยางนี่หมายถึงภายนอกนะครับหยินหมายถึงภายในด้วยนะครับหมายถึงเย็นก็ได้นะครับ หยินหมายถึงเย็นหยางหมายถึงร้อนนะครับอันนี้เรามาขยายความ ขยายความในกลุ่มของหยางเนี่ยนะครับในกลุ่มของ ของของหยาง หยางนะครับ เราหยางก็จะมีตั้งแต่กลุ่มนี้นะครับ เนี่ยเป็นกลุ่ม เขาเรียกแยกกลุ่มอาการของโรคนะครับ ในมีหยาง มีภายนอกมีร้อนมีกำเริบอันนี้คือลักษณะของกลุ่มหยาง ประกอบกันกลุ่มอาการหยางนะครับเมื่อรวมกันเข้า สามสี่สี่อย่างเนี่ยนะครับเมื่อรวมกันเข้าก็เรียกว่าโรคโรคอยู่ในกลุ่มหยาง โรคหยางหย่อนนะครับก็หมายถึงหยางชี่ หย่อน หยางชี่ก็คือพลังของหยางมันลดลงน้อยลงนะครับในกลุ่มนี้เขาเรียกว่าเป็นกลุ่มอาการนะครับ กลุ่มอาการอาการมีอะไรบ้างนะครับอาการของหยางหย่อนเนี่ย มีอะไรบ้างนะครับคนไข้ก็ที่อันนี้ผลเป็นผลทางงานทางคลินิกนะครับเมื่อมีคนไข้มาคนไข้ก็จะมีการหนาวสั่นนะครับ แขนขาเย็นนะเพราะว่าหยางหย่อนคือไม่มีไม่มีความอุ่นมันก็จะเย็นนะครับ ปากไม่รู้รสปากมันเพราะมันเย็นนะครับปากไม่รู้รสก็คือมันมีความชื้นมีอะไรอยู่นะครับก็จะไม่รู้รส ไม่กระหายไม่กระหายนี่ระบุชัดเจนเพราะว่ามันมันไม่มีอะไรอยู่ก็จะไม่กระหายเลยนะครับมันมีความเย็นก็จะไม่กระหายอาซีดอาซีดนี่ก็บอกถึงอาการที่มันเย็นนะครับเหงื่อออกเล็กน้อยอันนี้อาจจะแปลกเล็กน้อยแต่ว่าก็เป็น ลักษณะอันหนึ่งของหยางหย่อนนะครับปัสสาวะมากแล้วก็ใส ปริมาณมาก แล้วก็สีมันใส อ่าถ่ายเหลวถ่ายเหลวนะครับขี้เหลวเป็นลักษณะอันหนึ่งที่ที่มีความเย็นมากไปก็ทำให้ถ่ายเหลวได้ อ่าลิ้นซีด สะท้อนว่าหยาง ชี่ไม่พอ อันนี้เป็น ถ้าเราดูอาการแล้วเราก็จะสามารถวิเคราะห์ได้ว่า เกิดจากอะไรมาจากอิทธิพลของอะไรมากกว่ากันนะครับอันนี้เขาเรียกว่าเป็นกลุ่มของโรคหยาง นะครับไปก็เป็นเรื่องของหยางหยางล้มนะครับหยางล้มอันนี้ชื่อก็ตามความหมายภาษานะครับหยางล้มก็คือหยางมันล้มเหลวนะครับไม่มีนะครับ ความเป็นความอุ่นมันหายไปเกิดมาจากการกินอาหาร อันนี้มาจากอาหารคือ วิตามินแร่ธาตุต่างๆของร่างกายนะครับ ก็จะมากระทบ หรือกินอาหารที่ ไม่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับ อาจจะพัฒนามาจากพัฒนา โรคอาจจะพัฒนาขึ้นรุนแรง ตีโทษนะครับตีโทษก็คือหลายสาเหตุบวกกันวิกฤตนะครับ การล้มของหยางการล้มของหยางหรือหยิน ก็จะทำให้ตัวอื่นล้มไปด้วยนะครับทำให้ตัวอื่นไม่สมดุล จะป่วยได้นะครับ หยางล้ม ดูยังไง ก็คือมีเหงื่อมีเหงื่อหยดออกมาเย็นๆหยดออกมาเป็นหยดเย็นเจี๊ยบเลยนะครับ กลัวหนาวนะครับนอนขดนอนคดคู้นะครับเพราะมันไม่มีไฟแล้วมันก็จะเย็นมากนะครับ แขนเท้าเย็นมือเท้าเย็นนะครับ อาการคนก็จะดูเสื่องซึมผิวซีดชีพจรเต้นอ่อนสะท้อนถึงว่าหยาง หมดกำลังแล้ว ลักษณะพวกนี้เป็นอาการทั่วไปที่ของหยางล้มนะครับคือไฟความอุ่นร่างกายเนี่ยมันน้อยเกินไปนะครับ ทีนี้มาดูกลุ่ม กลุ่มหยินบ้างกลุ่มหยินนะครับเป็นกลุ่มหยิน ในกลุ่มหยินเราจะเรียนรู้เรื่องอะไรตั้งแต่ต้องเข้าใจคำว่าหยิน ภายใน ความเย็นหย่อน สี่จุดเหมือนกันสี่ตัวหยินภายในเย็นแล้วก็หย่อน รวมกันแล้วเป็นโรคเป็นโรคอาการกลุ่มหยินกลุ่มเย็นนะครับ อาจจะมีหลายโรคนะปัจจุบันนะแต่ว่าในกลุ่มเนี้ยเป็นลักษณะของความเย็นโรคหยินหย่อน หยินหย่อนคืออะไร เย็นน้อยแสดงว่ามีความร้อนสูงขึ้นมานะครับหมายถึงมีความเย็นหย่อน ความเย็นมันน้อยนะครับ อาการมีอะไรบ้างอาการทางคลินิกก็จะมีคนไข้ก็จะมีอาการ ไข้ตลอดวัน ไข้เรื่อยๆนะครับไม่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 มากแต่ไม่ลดนะครับ แก้มแดงแก้มแดงนี่ก็คือลักษณะของไฟนะครับรู้สึกเป็นไข้ฝ่ามือฝ่าเท้าก็จะร้อนนะครับเป็นไข้ อยู่เสมอนะครับ อาการหงุดหงิดเมื่อเปลวไฟเมื่อมีความเมื่อมีไฟขึ้นในในทรวงอกมันก็จะไปถูกหัวใจนะครับทำให้รู้สึกหงุดหงิดแล้วก็นอนไม่หลับด้วย นอนไม่หลับ มี เหงื่อออกกลางคืนนะครับมีเหงื่อออกที่ศีรษะกลางคืนนะครับ ปากคอแห้งเพราะเปลวไฟนะครับ ปัสสาวะน้อยเพราะว่าเมื่อมีไฟมากมันก็จะเผาผลาญน้ำทำให้ปัสสาวะก็น้อยลงน้อยลงก็จะสีเหลือง นะ ในขณะเดียวกันลำไส้ก็จะแห้งอุจจาระขี้ก็จะแข็ง นะครับลิ้นแดงอันนี้ชัดเจนว่ามีไฟเยอะ ฝ่ามืออ่า มีฝ้าเล็กน้อยลูกฝ้าในในลิ้นนะครับมีเล็กน้อยไม่มากนะครับชีพจรเต้นเร็วเล็กเล็ก เต้นเร็วเป็นเส้นเล็กๆนะครับ อันนี้คือลักษณะทั่วไปของ หยินที่หย่อนนะครับทีนี้มาดูหยินล้มอ่าเช่นเดียวกับหยางนะครับหยินล้มก็คือหยินไม่ทำงานนะครับอันนี้มาสมุฏฐานก็คือมาจากอาหารเช่นเดียวกัน เกิดการสูญเสียสารสำคัญคือสารวิตามินที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายเนี่ยมันล้มมันไม่มีก็ทำให้เกิดอาการหยินล้มสุขภาพอ่อนแอแย่นะครับลักษณะพวกนี้คือลักษณะของหยิน ซึ่งเราจะในโอกาสต่อไปเราก็จะมีการขยายความเป็นตอนๆไปนะครับกรุณากดไลค์กดแชร์เพื่อให้คนและติดตาม คลิปตอนต่อไปใหม่เรื่อยๆครับ